เรามาต่อด้วยเรื่องของอนุพันธ์ฟังก์ชันตรีโกณผกผัน ตรีโกณผกผันก็จะเป็นส่วนกลับของตรีโกณมิตินะครับ ซึ่งฟังก์ชันตรีโกณมิติจากที่เรารู้มามีทั้งหมด 6 ชนิด ก็คือ sin cos tan sec cosec cot ส่วนตรีโกณผกผันจะตรงข้ามตรงที่มีคำว่า arc นะครับ เพิ่มคำว่า arc ก็คือ arc นะครับ เติมเข้าไปนะครับ ก็อ่านเป็น arc sin u arc cos u arc tan u arc cot u arc sec u และก็สุดท้าย arc cosec u นะครับ มีทั้งหมด 6 สูตรด้วยกัน สังเกตว่า cosec นะครับ เราสามารถเขียนตัวย่อก็คือ csc ได้นะครับ สังเกตว่าเราจะกำหนดให้ตัว u นะครับ ก็คือค่าตามหลังตรีโกณทั้งหมดนะครับ ก็คือตามหลังค่า arc sin arc cos arc tan arc cot arc sec arc cosec นะครับ ตามหลังให้เป็นตัว u ทีนี้เวลาที่เราจะเขียนคำว่า arc นะครับ โดยทั่วไปเราจะเขียน sin กำลังลบ1ซึ่งเวลาที่ sin กำลังลบ1เราจะอ่านว่า arc sin นะครับ cos กำลังลบ1ก็อ่านว่า arc cos ซึ่งสามารถเขียนได้หรือเขียนเป็นคำอ่านก็ได้นะครับ ได้ทั้งสอง มาดูโจทย์ข้อที่1นะครับ โจทย์ข้อที่ 1 จงหาอนุพันธ์ของ y เท่ากับ arc sin 2x ทีนี้เราให้หาอนุพันธ์เขียนแทนด้วย dy by dx ซึ่งมีค่าเท่ากับ d ค่า y แทนค่า y ก็คือ arc sin 2x นะครับ อะไรก็ตามที่ตามด้วยค่าฟังก์ชันตรีโกณนะครับ เราก็คือจะให้เป็นตัว u นะครับ เพราะฉะนั้น 2x ตัวนั้น ก็คือตัว u นะครับ ซึ่งตามสูตร arc sin ได้เท่ากับ 1 ส่วนรากที่ 2 1 ลบ u กำลัง 2 แล้วก็ du by dx ทีนี้เราเมื่อเราดูว่าตัว u ก็คือ 2x นะครับ แทนค่าไป 1 ส่วน 1 ลบ u คือ 2x ทั้งหมดกำลัง 2 d ค่า u u ในที่นี้คือ 2x นะครับ d 2x อีกครั้งหนึ่งซึ่ง d 2x ในที่นี้นะครับ d 2x by dx นะครับ dx dx ตัดกันง่ายๆนะครับ เหลือ 2 เอา 2 นะครับ ได้เท่ากับ 2 นะครับ d 2x ได้ 2 ทีนี้ 2 สามารถคูณกับ 1 ได้นะครับ2คูณ1ได้ 2 ส่วน 2x กำลัง 2 ก็คือ2คูณ 2x คูณกัน 2 ครั้งนะครับ ก็2คูณ2เป็น 4x คูณ x ได้ x กำลัง 2 ก็จะตอบนะครับ จงหาอนุพันธ์ในข้อที่ 2 ครับ y เท่ากับ arc sec 9x arc sec 9x เพราะฉะนั้น dy by dx เราก็เขียนแทนไปนะครับ เท่ากับ dy มีค่าเท่ากับ arc sec 9x arc sec 9x by dx ตามหลัง sec คือตัว u เพราะฉะนั้น u ในที่นี้เราจะให้มีค่าเท่ากับ 9x ตามสูตร arc sec นะครับได้เท่ากับนะครับ u ก็คือ 9x ได้เท่ากับ 1 ส่วนนะครับ u ในที่นี้ก็คือ 9x คูณรากที่ 2 u กำลัง 2 u ก็คือ 9x ลบ 1 d ค่า u ในที่นี้ก็คือ 9x อีกครั้งหนึ่งซึ่งนะครับ u กำลัง 2นะครับ 9x กำลัง 2 ก็คือ 9x คูณกัน 2 ครั้งนะครับก็ 81 x กำลัง 2 ลบ 1 d 9x dx dx ตัดกันนะครับเหลือ 9 นะครับ9คูณ1นะครับได้ 9 9คูณ1ได้ 9 ทีนี้ 9 สามารถตัดกับ 9 ที่เป็นตัว u ตรงนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้น 9 ตัด 9 ก็จะเหลือแค่ x เพราะฉะนั้นจะได้คำตอบออกมาเท่ากับ 1 ส่วน x root 81 x กำลัง 2 ลบ จงหาอนุพันธ์ของ y เท่ากับ arc tan 7x กำลัง 2 แทนค่า dy by dx เท่ากับ d arc tan 7x กำลัง 2 ตามสูตร arc tan 7x กำลัง 2 ก็คือ 1 ส่วน 1 บวก u กำลัง 2 du by dx เพราะฉะนั้นเราจะได้ค่า u ก็คือตามหลังค่า arc tan นะครับ ได้เท่ากับ 1 ส่วน 1 บวก 7x กำลัง 2 ทั้งหมดกำลัง 2 d ค่า u u ก็คือ 7x กำลัง 2 7x ยกกำลัง 2 ทั้งหมดกำลัง 2 ก็คือคูณซ้ำเข้าไปนะครับก็7คูณ7นะครับ49 x กำลัง 2 คูณ 2นะครับก็เป็นกำลัง 4นะครับ d 7x กำลัง 2นะครับก็2คูณ7 14 2ลบไป 1 เหลือ x กำลัง 1นะครับทีนี้ 14x สามารถไปคูณกับ 1 ได้ กลายเป็น 14x ส่วน 49x กำลัง 4 บวก 1 การบวกกันสามารถสลับค่าได้นะครับสามารถสลับตำแหน่งได้